ค่ะวันนี้นะคะเป้อยู่กับลูกค้า วี ไอ พี หนึ่งท่านนะคะ ที่เรียกว่าเป็นลูกค้าประจำค่ะ มีอาการนอนไม่หลับมาด้วยการนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ได้มาบำบัดที่ Studio Rhythm of Wealth ของเป้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของคุณชมพู่กันนะคะว่าก่อนทำมีอาการยังไงมาแล้วหลังจากทำไปแล้วมีอาการยังไงนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ต้องเล่าเท้าความก่อนนะคะว่าก่อนทำเข้ามาโดยที่ไม่มีความรู้และไม่มีความเชื่อในศาสตร์นี้เลย เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าวัดทำสมาธิ เราไม่คิดว่าศาสตร์นี้มันไม่น่าจะช่วยอะไรกับกับร่างกายเรา พอได้มาทำครั้งแรกก็ครั้งแรกทำไป ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกลับไปถึงนอนหลับ แล้วก็ไม่ได้เชื่อด้วยว่าเรื่องนี้จะช่วยเราในด้านการนอนหลับจริงๆ แล้วมันก็ทิ้งระยะช่วงเวลา สองสาม เดือนที่เรานอนหลับดีขึ้น พอนอนไม่หลับก็เลยกลับมาทำอีกรอบนึงเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งนี้จะช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นจริงไหม และครั้งที่สองมีความเชื่อมากขึ้นว่าอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ และมันได้ผลจริงๆค่ะ มันทำให้ผู้นอนหลับดีขึ้น ตั้งแต่ครั้งแรกทำทำไปก็ดีขึ้นเลย ครั้งที่สองดีขึ้นกว่านั้นไปอีก ก็คือผู้เว้นระยะในการทำครั้งแรกเรามาด้วยความที่เราไม่เชื่อ ไม่ได้มีสมาธิในการฟังเสียงหรืออะไรเลย แค่มาทำให้มันจบจบไปในชั่วโมงนั้นเลย ครั้งที่สองมาด้วยความเชื่อและศรัทธาก็เรียกว่าเชื่อและศรัทธาว่ามันจะดีขึ้น และมันก็ดีขึ้นจริงๆ ครั้งที่สองอยู่ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือน และครั้งนี้กลับมาทำเป็นครั้งที่สามค่ะ ก็ก็เชื่อว่าจะกลับไปนอนหลับดีขึ้น จากที่เมื่อก่อนเคยรักษาแบบศาสตร์ในหลายๆศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเข้าพบจิตแพทย์ ตรวจฮอร์โมน ฝังเข็ม ทานยาจีน ทุกอย่างก็คือเราเราเราได้ลองมาในในในร่างกายเราหมดแล้ว แล้วก็เห็นผลที่สุดก็ก็เห็นว่าจะเป็นเอ่อ sound healing เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้การนอนและสุขภาพไม่ไม่กล้าพูดว่าสุขภาพดีขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ว่าการนอนดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมต้องขอขอบคุณคุณชมพู่นะคะ และนี่ก็เป็นบทพิสูจน์นะคะสำหรับคนที่หาตัวหรือหาทางช่วยหาตัวเลือกสำหรับเรื่องของการนอนไม่หลับ เพราะการนอนมันเป็นความสำคัญมากๆเลยค่ะ มันเป็นมันเป็นแบบว่าสิ่งที่เราต้องดูแลนะคะ อย่าปล่อยอย่าละเลย เพราะมันจะเป็นตัวที่บ่อนทำลายสุขภาพทั้งกายแล้วก็สุขภาพใจของเราเอง งั้นฝากไว้เป็นข้อคิดในคลิปนี้ด้วยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่กับเป้ Rhythm of Wealth Studio พื้นที่ฮีลกายและฮีลใจสำหรับทุกคนค่ะ